วันนี้ก็มาถึงเรื่อง อภิธรรม ของชีวิต ทำไมจึงพูดเรื่องนี้ ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่ ของนักศึกษานี้ยังไม่รู้จัก คำว่าอภิธรรมหรือปรมัตถธรรม แม้จะได้ยินได้ฟังคำนี้อยู่บ้างก็ยัง เข้าใจน้อย จนไม่สำเร็จประโยชน์ มันจึงต้องพูดกันให้ เข้าใจคำคำนี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ความลับ ของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตด้วยเหมือนกัน คือมันบอกให้ทราบถึงเรื่องโรคหรือเรื่องเหตุให้เกิดโรค โดยทั่วไปในแง่ลึก แม้จะเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ก็ดูจะไม่เคยศึกษาถึงเรื่อง การพูด ที่มีความจริง ที่แยกกันอยู่เป็นสองชนิด อย่างที่ ในภาษาวัดวัดเรานี่เรียกว่า สมมติสัตว์กับปรมัตถสัตว์ สมมติสัตว์ก็เหมือนที่เขาใช้ในภาษา ปรัชญาว่า relative truth ไอ้พวกปรมัตถสัตว์ก็ทรงเอา absolute truth relative truth นั่นหมายถึง ความจริง ที่พูดกันอยู่ใน วงการพูดของชาวบ้าน แต่มันเป็นความจริงที่ ยืดหยุ่นได้ หรือเอาสิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเท่าไรมาเป็นหลัก คือมองไม่เห็นส่วนลึกหรือส่วนทั้งหมดที่ยังไม่ปรากฏ นั่นก็พูดไปอย่างผิวเผิน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้ามันเปลี่ยนแปลงได้ หรือยืดหยุ่นได้ ในส่วน absolute truth นั้นมันก็มีแต่ผู้ที่มองเห็นตลอดแล้ว มาพูดในด้านลึกที่สุด สิ่งที่เรียกว่า relative truth นี่มันจึงตรงกับคำว่าปรมัตถสัจไอ้สมมติสัจ คือความจริงที่พูดไปตามสมมติ absolute truth ก็คือความจริง ที่เป็นปรมัตถ์คือจริงถึงที่สุด ไม่เกี่ยวกับการสมมติ ก็ถือว่ามันเป็นการ พูดอย่างธรรมาธิสถานแท้ แล้วก็ถึงที่สุด แห่งเรื่องนั้นๆ ซึ่งคนธรรมดายังมองไม่ไม่เห็น คนที่รู้จึงสอนให้ นั่นสิ่งที่เรียกว่าอภิธรรมนี่มันขึ้นอยู่กับประเภทหลัง คือประเภท absolute truth แต่ถึงอย่างนั้นก็ขอให้เข้าใจว่า ไอ้ทุกสิ่งเนี่ยมันมีส่วนที่เขว ส่วนที่พูดไปตามไม่รู้เพราะในสิ่งที่เรียกว่าอภิธรรมมันก็มีอภิธรรมแท้ กับอภิธรรมเฟ้อ ส่วนในที่นี้เราจะพูดกันถึงอภิธรรมแท้ มาเป็นอภิธรรมของชีวิต หมายความว่ามันที่มันเกี่ยวกับชีวิต โดยตรง เราเฉพาะในแง่ ที่เกี่ยวกับการรักษาโรคกิเลสเท่านั้น แง่นอกนั้นไม่จำเป็น ถึงมันจะมีอยู่มากมายก็ไม่จำเป็น เพราะถ้าได้ยินคำว่าอภิธรรมหรือปรมัตถธรรมแล้วก็ ให้รู้ว่าในเมืองไทยนี่มันก็มีอยู่เป็นสอง ชนิดเหมือนกัน คือชนิดที่ตรงที่จริง แท้ แล้วก็ตรงไปยังในเรื่องดับทุกข์หรือดับกิเลสโดยตรง ทีนี้อภิธรรมที่เฟ้อก็คือว่าพูดไปอย่าง ให้มันละเอียดที่สุดให้มันน่าอัศจรรย์ที่สุดอะไรไปตามนั้นผิดผิดก็มี แล้วก็คือไม่จำเป็น ถ้าอยากจะรู้อภิธรรมแท้ก็ขยันไหว้ครู คือระลึกนึกถึงพระบรมครูอยู่เสมอให้จิตใจมัน มันแน่วไปทางนั้นให้มัน ลึกให้ให้มันสุขุมลึกซึ้งมันก็จะมองเห็นในส่วนนี้ได้